สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไม่ใช่ทำง่ายๆบัวขาวชี้หนทางเดียว หากอยากเอาชนะรถถังต้องทำแบบนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เผยเคล็ดลับจากปากของบัวขาว บัญชาเมฆสุดยอดนักชกระดับตำนานขวัญใจชาวไทย ที่เคยพูดถึงวิธีเอาชนะนักชกสายแข็งอย่างรถถัง จิตรเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ สำหรับรถถังได้รับการยกย่องจากแฟนมวยทั่วโลกให้เป็นหนึ่งในนักชกที่เก่งที่สุดแบบปอนด์ต่อปอนด์หลังผ่านการพิสูจน์ฝีมือบนเวที ONE มาอย่างโชกโชน โดยสามารถคว้าชัยชนะในกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งได้มาถึง 16 ครั้งจากทั้งหมด 17 ไฟท์ที่ลงแข่งขัน รวมถึงยังเคยครองบัลลังก์มวยไทยรุ่นฟลายเวทมานานกว่า 5 ปี ก่อนจะร่วงจากบัลลังก์หลังทำเข็มขัดหล่นบนตาชั่งไปอย่างน่าเสียดายในศึก ONE 169 เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยไฟต์ต่อไปของรถถังมีคิวจะต้องขึ้นสังเวียนทำศึกนัดหยุดโลกพบกับทาเครุเซกาวะซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งจากแดนซามูไรในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซูเปอร์ไฟท์ 5 ยก ในศึก ONE 172 ซึ่งจะถ่ายทอดสดสู่สายตาผู้ชมใน 195 ประเทศทั่วโลก จากสนามไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้ โดยสไตล์การชกเปิดหน้าแลกเดือด แบบไม่รู้จักคำว่าเจ็บของรถถังรวมทั้งหมัดอันทรงพลังและการแก้เกมชั้นยอดบนเวที จึงทำให้แฟนมวยทั่วโลกต่างอดสงสัยไม่ได้ทาเครุจะใช้วิธีไหนในการเอาชนะในไฟต์นี้ อย่างไรก็ตามนักสู้ระดับตำนานอย่างบัวขาวได้ออกมาวิเคราะห์การชกของรถถัง และเปิดเผยเคล็ดลับที่คู่ต่อสู้สามารถนำไปใช้เพื่อพิชิตจอมบู๊ขวัญใจชาวไทยเอาไว้แล้ว โดยบัวขาวได้กล่าวว่าสไตล์การชกของรถถังแก้เกมยากมาก ต้องหาอาวุธแบบเน้นๆ หรือว่าต้องหาช่องทางทำให้เขามีอาการให้ได้ ไม่อย่างนั้นจะสู้เขาลำบากมาก อาจจะต้องเสริมเหลี่ยมให้ดี และต้องแข็งแกร่งโต้อาวุธให้ทันเขา ถ้าหลวมๆเข้าไปจะเป็นรายการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า 30 ปี ที่จะเกิดขึ้นในญี่ปุ่น โดยนอกจากคู่ระหว่างไทเครุกับรถถังแล้ว ยังมีการแข่งขันชิงเข็มขัดแชมป์โลกจัดเต็มอีกทั้ง 5 คู่ในอีเวนต์เดียวกัน แฟนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง